นับเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมของเครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสพูดคุยโดยไม่มีสคริปต์เลยกับท่านนี้ครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกุลชาติจุลเพ็ญนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตวัยเด็กของท่านนะเป็นชีวิตวัยเด็กที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะมีความยากลำบากแสนเข็ญแค่ไหน เรียกว่าเป็นชีวิตติดลบก็ได้ ครอบครัวแตกแยกคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน ต้องดิ้นรนทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งของกิน แต่เพชรก็ยังคงความเป็นเพชรครับ จนกระทั่งมีพิธีกรอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ได้เรียนเชิญท่านดรไปเป็นแขกรับเชิญ ทั้งได้เดินทางไปองค์กรต่างๆครับ สถาบันการศึกษาต่างๆ ไปบรรยายเพื่อสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงกระตุ้นให้เด็กรุ่นหลังครับ มีพลังในการเรียน มีพลังในการสู้ชีวิตครับ ปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ผลิตวิศวกรอันดับต้นๆของประเทศนะครับ เรามาฟังบางช่วงบางตอนที่เราได้นั่งคุยกับดรกองขยะผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกุลชาติจุลเพ็ญนะครับ ในมุมมองในตัวเด็กเจเนอเรชันใหม่ที่มีความต้องการจะศึกษาจบออกมาเป็นวิศวกร ทั้งมุมมองในด้านเครื่องมือเกษตรในภาวะปัจจุบันและอื่นๆครับ บางช่วงบางตอนครับผมไปชมกันครับ โอกาสดีมากเลยนะครับ เราได้รับแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเนี้ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ guideline หรือว่าแนะนำเราให้มาอยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะและ ท่านนี้ครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกุลชาติจุลเพ็ญท่านอาจารย์ประจำ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีครับ เอฟ ซี ของเรามีลูกๆหลานๆนะครับ ที่สนใจจะไปเป็นวิศวกร เพราะอาจารย์เนี่ย อาจารย์ท่านเองก็เป็นวิศวกรมาก่อน และเสร็จแล้วก็เป็นอาจารย์สร้างวิศวกรปัจจุบันนี้อีกนะครับคำว่าวิศวกรเนี่ยกับเด็กรุ่นใหม่ เขาจะรู้ตัวตนของเขาไหมว่าเขาเนี่ยควรจะไปเป็นวิศวะ ราชมงคลธัญบุรีเนี่ย
ครับ
ผลิตเสื้อเกราะกันกระสุนจากไหม
อ่าใช่ เรียนอะไรได้ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่นะแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราไม่ได้มีแค่ปัจจัยสี่มันมีปัจจัยที่ห้าเข้ามา ครับ
อัลฟากับเบลต้าที่กำลังจะเรียนเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าตัวเขาเองอ่ะ จะไปเป็นวิศวะอะไร
ผมอาจจะต้องแนะนำผู้ปกครองหน่อยว่าการที่จะส่งเสียลูกเรียนเนี่ย
อือฮึ
ถ้าให้เขาเลือกเรียนสี่ห้าหก ตรงนี้ต้องระวังครับ
สมมุติเขาอยากเป็นวิศวะแต่ไอ้สี่ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่อง ชี้บ่งหรือเป็นดัชนีบอกตัวเขาว่าเขาควรจะไปเป็นวิศวะอะไรและไม่ควรจะไปเรียนวิศวะอะไร
ผมมีเคสตัวอย่างอย่างลูกศิษย์ที่จบวิศวะอุตสาหการเนี่ย บ้านเขาเนี่ย พ่อพ่อแม่ขายลูกชิ้นปิ้ง
อือฮึ
นะขายลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ส่งให้ลูกเรียนจนจบวิศวะเชื่อไหมครับเด็กจบไปขายลูกชิ้นเหมือนกัน
วิศวกรขายลูกชิ้นปิ้ง น่าจะไม่เหมือนพ่อแม่ขายลูกชิ้นปิ้ง
ก็นี่แหละ
อาจารย์มองว่าโดรนจะมาแทนไหม
ผมจะบอกว่ามันคนละสเกลกัน
แต่แปลกนะครับอาจารย์ซีกโลกตะวันตกเขาให้ให้ความสำคัญกับคนที่เป็น technician มากเลยนะ
ครับ
เป็นอาชีพที่แบบว่า
เอาง่ายค่าแรงสูง
ใช่ใช่อาจารย์ค่าแรงสูงมากแต่บ้านเราไม่ใช่
ค่าแรงสูง อ่า
เด็ดเลยกับวิศวกร มีคนเขามาบอกว่า อาชีพวิศวกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำให้คน ขี้เกียจ อาจารย์มองว่าไง
อย่าคิดอย่างนั้นครับจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่ช่วยคนขี้เกียจดีกว่า
ช่วยคนขี้เกียจ
อ่าคือคนขี้เกียจอยู่แล้ว เชื่อไหมครับคนเราเนี่ยอ่ะ มีใครขี้เกียจกินข้าวไหมคนขี้เกียจแล้วได้เงินมาง่ายๆสุดท้ายอยู่ในคุกหมด
ดารานักการเมืองนักกฎหมาย
นะอ่า นะ
เนาะ
ครับอย่าไปอย่าพูดเยอะเดี๋ยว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 จะไม่เหลือใครแล้ว
แล้วก็ <laughs> ไม่เหลือใคร
นะ
เดี๋ยวจะเข้าวิศวกรด้วย
นะฮะยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยเด็กไม่ค่อยอยากจะไปเรียนเพราะเขาไม่เข้าใจไงว่าไปเรียนแล้วได้อะไรทุกวันนี้ผมก็เลยสอนเด็กว่าตั้งแต่คาบแรกที่เจอกัน ว่าคุณรู้ไหมคุณมาเรียนทำไม
อืม
เรียนเอาความรู้ครับผมบอกว่าถ้าเรียนเอาความรู้ผมดูยู ดู YouTube ก็ได้ดูดู search Google เอาก็ได้ความรู้มีเต็มไปหมดเลย
อืม
ผมต้องการเอา ใบปริญญาครับ เอา
กระดาษใบเดียว
ไปหลาไปเดียวเลยนะ
แล้วก็มีปกสองปกอืม
อ่าคุณเอาใบปริญญา เหรอโอ้โหถ้าคุณเรียนที่ไหนก็ได้ถ้าคุณต้องการใบปริญญาเพราะที่ที่เขาให้ใบปริญญาคุณหมด
อืม
เออ ที่ไหนเขาเรียนง่ายคุณเอาเลยสาขาอะไรก็ได้เพราะเพราะคุณต้องการแค่ใบปริญญาใช่ไหม
อ่า
ผมอยากได้ ทักษะ อ่ะคุณก็ลงมือทำที่บ้านเนี่ยคุณช่วยที่บ้านทำเลยหรือว่าคุณไป ทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยคุณอยากได้ทักษะไม่ใช่มานั่งเรียนอยู่ในนี้
อืมอืม
เด็กก็งงไปหมดเลย
งงไปหมดเลย
ว่าตกลงอาจารย์
ตอบตรงไหนก็ผิดไปหมด
ผิดหมดเลย เพราะนั้นความ success ของการเรียนคืออะไรเรียนแล้วต้องรู้
เดี๋ยวตรงนั่นแหละอยู่ตรงนั้น
นั่นแหละคือผลลัพธ์ที่แท้จริงของการเรียน
อยากให้อาจารย์พูดถึงที่ทำงานอาจารย์มากดีกว่าให้เด็ก ที่เผื่อจะสนใจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและราชมงคลอื่นๆนะครับที่มีอยู่หลายหลายๆที่เลยนะครับ
อ่า ครับ
ว่า น่าจะไปเรียนน่าจะไปรับการศึกษา จากสถาบันดังกล่าวเพราะว่าอะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบ ปีแล้วที่เปิดสอนวิศวะมา
ครับ
จะบอกว่าเรียนที่ไหนใครๆก็รู้จักแหละเพราะราชมงคลธัญบุรีเนี่ย มีจุดขายจุดเด่นหนึ่งก็คือว่า เราเปิดรับ นักศึกษาที่จบทั้งสายสามัญและสายอาชีวะมาเรียนด้วยกัน
ราชมงคล สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีนี่คือนี่คือ concept ตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไหมฮะอาจารย์
อ่า เปลี่ยนไปแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วเป็น
เป็นสร้างนวัตกร
สร้างนวัตกร
ก่อน
ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรกุลชาติจุลเพ็ญ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
เอาเหรอครับอ๋อ สองค่าเทอมสบายกระเป๋า
ครับ
แล้วก็สามเปิดรับแม้กระทั่งน้องๆที่จบสายสามัญ
ครับสายอาชีวะ
สายอาชีวะมาขอบพระคุณดรกองขยะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกุลชาติจุลเพ็ญเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเยี่ยมเครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจนะครับ
ครับ